ปัญหาจากโรคพืชมากมายล้วนแต่มีสาเหตุมาจากเชื้อราไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า โรคราใบจุด โรคราใบติด โรคราใบไหม้หรือไฟทอปธอราลงต้นและอื่นๆอีกมากมาย มีสาเหตุมาจากเชื้อราทั้งนั้นเลยนะครับไตรโคเดอร์มาเนี่ยเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่จะกินเชื้อราตัวอื่นเป็นอาหาร ยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันหรือสร้าง immune ให้กับต้นไม้ด้วยเรียกว่าเมื่อใช้ไปเนี่ยต้นไม้จะมีภูมิคุ้มกันโรคเชื้อราไตรโคเดอร์มาเองเนี่ยเป็นจุลินทรีย์กลุ่มย่อยสลายอินทรีย์วัตถุให้กลับมาเป็นฮิวมัสฮิวมิกหรือมาเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ด้วยเองนะครับไตรโคเดอร์มาที่ดีต้องมีลักษณะดังนี้ผลิตเชื้อจากในห้องแลบจะไม่มีการปนเปื้อนแล้วก็ต้องมีใส่ตัวอาหารเชื้อเฉพาะของเชื้อแต่ละตัวนะครับจะทำให้เชื้อเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด มีการใส่ตัวสารรักษาเชื้อที่จะเพิ่มโอกาสให้เชื้อเนี่ยอยู่รอดในธรรมชาติได้อย่างดี ของเราเนี่ยมีเทคโนโลยี ion control ที่จะช่วยทำให้ตัวไตรโคเดอร์มาเนี่ยจับติดกับใบได้ดีเหมือนกับสารจับใบ สามารถใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยผสมน้ำแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าทิ้งไว้สักประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีได้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ดีนะครับเวลานำไปใช้เนี่ยสามารถนำไปฉีดพ่นหรือเทราดที่ดินรอบโคนต้นหรือรอบทรงพุ่มได้เลยนะครับผมเพราะว่าเชื้อราร้ายส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในบริเวณดินทั้งนั้นเลย และถ้ามีอาการของโรคเชื้อราที่บริเวณใบและลำต้นก็แนะนำฉีดพ่นที่ใบและลำต้นด้วยนะครับ